สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกพบกับคุณครูนครินทร์สุขใสนะครับวันนี้เรายังอยู่ในบทที่สองเหมือนเดิมนะฮะก็คือเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วของบทที่สองนะครับก็คือเรื่องแนวโน้มของเทคโนโลยีครับเดี๋ยวเราจะมารู้กันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีอะไรที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกเรานะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แนวโน้มของเทคโนโลยีครับเราจะพูดด้วยกันสองประเด็นนะฮะก็คือเรื่องของบล็อกเชนนะครับแล้วก็ควอนตัมคอมพิวติ้ง นะหลายคนอาจจะคุ้นหูนะครับหรือเคยได้ยินมาบ้างนะครับว่าคำว่าบล็อกเชนเนี่ยเคยได้ยินในสื่อโซเชียลนะครับที่มีการแชร์กันอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเดี๋ยวมารู้กันนะครับว่ามันเป็นอย่างไร บล็อกเชนคืออะไรครับยังตอบไม่ได้ถูกไหม นะครับแล้วทำไมเราต้องมีบล็อกเชนขึ้นมาครับเพราะว่าอะไรอ่ะเพื่อความเข้าใจครับเดี๋ยวครูจะอธิบายด้วยสไลด์นี้นะฮะยกตัวอย่างง่ายๆครับการทำงานในธนาคารเนี่ยสมมติถ้านักเรียนจะไปติดต่อธนาคารเรื่องใดเรื่องหนึ่งสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมไปคืออะไรครับ เราจะต้องเตรียมเอกสารถูกไหมครับ อ่ะเตรียมเอกสารครับอาจจะเป็นเอกสารแค่หนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นหรือเป็นปึ้งก็ได้เอกสารเยอะมากครับต้องมีการเซ็นการตรวจการกรอกข้อมูลเยอะแยะนะครับแล้วก็เอาไปส่งที่ธนาคาร ซึ่งในอนาคตเราก็ไม่รู้นะว่าเอกสารนี้อาจจะถูกแก้ไขรีเจ็คกลับมานะครับให้เราต้องกลับมาแก้ใหม่หรืออาจจะหายไปก็ได้หรืออาจจะมีคนเอาเอกสารเราไปปลอมแปลงหรือมาไปแก้ไขบางอย่างนะครับทุกอย่างถูกส่งครับเป็นเอกสารส่งไปที่ส่วนกลางนะครับที่ธนาคารเราเรียกการจัดการแบบนี้ว่า centralized ครับก็คือการรวมอำนาจครับการจัดไว้ที่ศูนย์กลางนั่นเองนะ ที่ใดที่หนึ่งนะครับซึ่งการทำแบบนี้แน่นอนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือมีความเสี่ยงครับล่าช้าครับทำงานกว่าคนที่หนึ่งเซ็นคนที่สองเซ็นต่อคนที่สามเซ็นต่อคนที่สี่เซ็นต่อสุดท้ายกว่าจะเซ็นเสร็จใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะครับ แล้วก็ยุ่งยากครับเอกสารเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ทางการทำงานต่างๆไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะครับซึ่ง กรณีถ้า คนหลายๆคนครับอยากจะได้ข้อมูลของตัวเองหรือข้อมูลของคนอื่นจะทำยังไงฮะ ต้องไปขอจากที่ธนาคารที่เดียวครับเป็นศูนย์กลางถ้าวันใดวันหนึ่งครับไฟไหม้ครับเซิร์ฟเวอร์พังหรืออะไรบางอย่างเจ๊งครับเกิดอะไรขึ้นครับ ข้อมูลเราก็มีโอกาสที่จะสูญหายไปเลยก็ได้เหมือนกัน ถูกไหมฮะอันนี้คือการบริหารแบบเดิมครับที่เราใช้กันนะครับก็คือระบบศูนย์กลาง แต่บล็อกเชนครับเราไม่ใช้วิธีการรวมข้อมูลเป็นศูนย์กลางครับแต่เราใช้วิธีการกระจายข้อมูลครับให้ทุกคนเนี่ยได้รับข้อมูลเท่าๆกันครับดังนั้นข้อมูลเราเนี่ยมีการกระจายไปหลายที่ครับการที่จะมีคนเข้ามาเจาะระบบนะครับหรือเข้ามาดึงข้อมูลของเราเนี่ยมีโอกาสน้อยมากๆเลยนะเพราะข้อมูลมันกระจายอยู่หลายที่ครับ นะทุกคนสามารถดึงข้อมูลได้มีโอกาสดึงข้อมูลได้เท่าๆกัน ทีนี้ครับประโยชน์ของบล็อกเชนแน่นอนว่ามันมีการกระจายครับนักเรียนอ่ะมาดูบล็อกเชนก่อนบล็อกเชนคืออะไรมันคือกล่องครับเป็นกล่องสี่เหลี่ยมทุกตัวอย่างแล้วแต่ละกล่องเนี่ยจะมีอะไรครับแต่ละบล็อกเนี่ยจะมีอะไรฮะ จะมีข้อมูลอยู่ครับนอกนั้นครับการมีข้อมูลแล้วยังมีการเก็บรหัสด้วยครับ เป็นการรหัสที่เป็นโค้ดลับเฉพาะนะฮะเราเรียกว่า hash นะฮะเก็บเอาไว้ครับ ดังนั้น แต่ละ hash ก็จะมีการเขาเรียกอะไรครับ มีการเชื่อมครับว่าบล็อกข้างหน้ารหัสอะไรบล็อกก่อนหน้านี้รหัสอะไรถ้ามีคนมาแฮ็กข้อมูลหรือมีการเปลี่ยนแปลงครับข้อมูล หนึ่งบล็อก นะมันก็จะไม่ตรงกันแล้วครับรหัสอื่นๆก็จะไม่ตรงกันก็รู้ครับว่าข้อมูลนี้ไม่ถูกต้องหรือมีการปลอมแปลงขึ้นมานะครับมันก็จะไม่ยอม ซึ่งแต่ละบล็อกตัวนี้ครับมันเชื่อมโยงครับด้วยโซ่นะครับมาลิงก์กันแบบนี้เราถึงเรียกมันว่าบล็อกเชนนั่นเองทีนี้ประโยชน์ของบล็อกเชนครับแน่นอนว่ามันเรื่องของความปลอดภัยครับ ไม่ต้องกลัวแล้วครับว่าจะมีคนมาปลอมแปลงเพราะมันสามารถจับได้เลยว่าข้อมูลนี้มีการถูกเปลี่ยนแปลงมานะครับมีความรวดเร็วครับทำทุกอย่างครับข้อมูลมันถูกกระจาย กระจายครับดังนั้นไม่จำเป็นว่าต้องไปขอที่ศูนย์กลางอย่างเดียวเราสามารถไปขอนะครับได้ตลอดเวลาเลยนะฮะสามารถดึงข้อมูลมาได้ตลอดเวลา และมีความสะดวกครับอย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องเดินทางไปหรือว่าไปในสุด center นะฮะเราสามารถดึงข้อมูลมาได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ อ่ะมาสรุปนะฮะเรื่องของบล็อกเชนครับบล็อกเชนครับเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์นะครับกระจายทุกคนมีโอกาสครับมีข้อมูลเท่าๆกัน ทุก node ครับในเครือข่ายจะเก็บข้อมูลอยู่ชุดเดียวกันหมดนะครับก็คือมันมีการสำเนาครับทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถถือข้อมูลได้เหมือนเหมือนกันนะครับข้อมูลต่างๆจะถูกเก็บอยู่ในบล็อกกล่องสี่เหลี่ยมและเชื่อมโยงกันนะครับอย่างมีความสัมพันธ์กันด้วยนะถ้าบล็อกใดบล็อกหนึ่งถูกแก้ไขรหัสก็จะถูกเปลี่ยนด้วยนะครับทำให้บล็อกต่อไปไม่สามารถเชื่อมโยงกับบล็อกข้างหน้าได้จับได้เลยครับว่ามันมีการแก้ไขข้อมูลเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ การนำบล็อกเชนไปใช้ครับอย่างแรกที่เราคุ้นเคยได้ยินนะเรื่องของสกุลเงินบิตคอยน์นะครับก็เกิดจากการเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้นั่นเองนะ การเซ็นครับเอกสารดิจิตอลครับ ปกติเราเนี่ยการเซ็นเอกสารต่างๆเราเซ็นผ่านเอกสารถูกไหมทุกอย่างผ่านเอกสารครับแต่พอเราทำบล็อกเชนมาใช้เนี่ยทุกอย่างสามารถเซ็นผ่านดิจิตอลซึ่งการเซ็นผ่านดิจิตอลเนี่ยมันมีข้อดีของเรื่องบล็อกเชนเนี่ยเรื่องของการแก้ไขการปลอมแปลงเป็นไปได้ยากนะครับดังนั้นจึงมีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งนะฮะว่าข้อมูลที่ได้ไปเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำที่สุดนะครับ เอาบล็อกเชนมาใช้ในเรื่องของโรงพยาบาลนะครับปกติครับนักเรียนเวลาเราไปโรงพยาบาล หนึ่งที่หนึ่งแห่งในจังหวัดของเราก็ได้หรือว่าในอำเภอของเราเนี่ย เรา มีประวัติอยู่โรงพยาบาลแห่งนี้ถูกไหมครับ ถ้าเราจะย้ายโรงพยาบาลไปจังหวัดอื่นนะครับแต่ข้อมูลของเราอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่โรงพยาบาลเก่าถ้าเราจะย้ายไปอื่นเราก็ต้องมาที่โรงพยาบาลเดิมของเราที่เราเคยรักษาไปขอแฟ้มประวัติถูกไหมครับแฟ้มประวัติการรักษาของเราแล้วเอาแฟ้มนี้ส่งต่อไปให้โรงพยาบาลใหม่แต่ถ้าใช้ระบบบล็อกเชนครับข้อมูลเหล่านี้ไม่จำเป็นแล้วครับว่าต้องไปเอาที่ center หรือไปที่โรงพยาบาลเดิมข้อมูลจะถูกกระจายครับไปที่ทุกโรงพยาบาลดังนั้นนักเรียนสามารถไปเข้ารักษาโรงพยาบาลไหนก็ได้ครับโดยที่เขาก็มีประวัติหรือมีข้อมูลของเรา นะครับอันนี้คือบล็อกเชนที่มีประโยชน์มากๆแล้วมีความสะดวกสบายนะครับ สถาบันการศึกษาครับ เวลาเราสำเร็จการศึกษาแน่นอนว่าเราจะได้รับอะไรครับนักเรียน ได้รับเอกสารการจบการศึกษาถูกไหมหรือว่าทรานสคริปต์หรือว่าเป็นใบรับรองการสำเร็จการศึกษาขึ้นมาเนี่ยปริญญาบัตรนะครับ ดังนั้นพอสถาบันครับทำระบบบล็อกเชนขึ้นมาทุกคนก็สามารถเข้าไปตรวจเช็คได้ครับว่าคนนี้จบสถาบันนี้จริงๆหรือเปล่าไม่ใช่เอกสารนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยแบบปลอมแปลงหรือไปซื้อปริญญาบัตรมานะครับเราสามารถตรวจเช็คได้เลยดังนั้นบล็อกเชนจึงมีประโยชน์มากๆนะครับในการตรวจสอบต่างๆนะคะต่อไปครับครูก็มีคลิปนะครับจะสรุปภาพรวมนะครับของบล็อกเชนให้นักเรียนลองชมกันนะครับประมาณสองนาทีครับ
คุณเคยสงสัยไหมว่าบล็อกเชนที่กำลังโด่งดังอยู่นั้นเนี่ย จริงๆ แล้วมันคืออะไร วิดีโอนี้จะไขข้อข้องใจให้คุณภายใน สอง นาที เคยสงสัยไหมว่าสินค้าทางเกษตรกรรมที่เขียนว่าปลอดสารพิษ เช่นผักและผลไม้ มันปลอดสารพิษจริงหรือเปล่า และกระบวนการตรวจสอบเนี่ยโปร่งใสหรือเปล่า มีทางเดียวที่จะรู้ได้คือต้องมีระบบจัดเก็บข้อมูลสินค้าในทุกๆขั้นตอนตั้งแต่ปลูกจนถึงมือเรา โดยข้อมูลจะต้องถูกตรวจสอบโดยคนหลายๆ คน ไม่ใช่องค์กรใดองค์กรหนึ่ง และระบบที่ทำหน้าที่นี้ได้ก็คือซอฟต์แวร์ที่เรียกว่าบล็อกเชน บล็อกเชนเก็บข้อมูลไว้ในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของคนทั่วไปที่อยู่ในระบบทำให้เป็นเครือข่าย decentralized ซึ่งไม่สามารถถูกโค่นล้มได้ง่ายๆ เช่นถ้ามีการแฮ็กก็ต้องแฮ็กคอมทุกเครื่องในระบบ เครือข่ายถึงจะล้มเหลว บล็อกประกอบไปด้วยข้อมูล hash ซึ่งเป็นแถวของตัวเลขและตัวหนังสือ ซึ่งจะไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละบล็อก และ hash ของบล็อกก่อนหน้า และเมื่อบล็อกเดิมเต็ม บล็อกใหม่ก็จะถูกสร้างและต่อท้ายกันไปเรื่อยๆ ซึ่งก็คือที่มาของคำว่าบล็อกเชน ในแต่ละบล็อกก็จะมีข้อมูล hash ของบล็อกก่อนหน้า ซึ่งต้องเหมือนกันจึงถือว่าข้อมูลนั้นถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลของบล็อกหนึ่งถูกแทรกแซงหรือปรับเปลี่ยน hash ของบล็อกนั้นจะเปลี่ยนไป ทำให้ hash ไม่ตรงกับข้อมูลบนบล็อกถัดไป ส่งผลให้บล็อกถัดไปทั้งหมดใช้งานไม่ได้ ซึ่งนี่ทำให้การแฮ็กข้อมูลทำได้ยากมากๆ เพราะถ้าเปลี่ยนข้อมูลของบล็อกบล็อกหนึ่งก็จะต้องเปลี่ยนข้อมูลของบล็อกต่อๆไปทั้งหมด โดยสรุปแล้วข้อดีของเทคโนโลยีบล็อกเชนก็คือการเก็บข้อมูลที่ถูกต้องและโปร่งใส ระบบถูกทำลายและแทรกแซงได้ยาก เพราะเป็นระบบ decentralized ไม่ต้องมีคนกลาง เช่น ธนาคาร ทนายความ หรือองค์กรต่างๆ ซึ่งช่วยประหยัดเงินและเวลา ในขณะที่ให้ความถูกต้องและโปร่งใสได้มากกว่า ทีนี้เมื่อเข้าใจบล็อกเชนกันแล้ว ก็ขอยกตัวอย่างการใช้งานของบล็อกเชนเพื่อให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้น เมื่อคิดถึงบล็อกเชนก็จะต้องคิดถึงบิตคอยน์ซึ่งก็คือตัวอย่างหนึ่งที่ประยุกต์ใช้บล็อกเชนเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก บิตคอยน์ใช้เครือข่ายบล็อกเชนในการเก็บข้อมูลผู้ถือครองเหรียญ แลกเปลี่ยนเหรียญ และการตรวจสอบความถูกต้อง โดยให้คอมพิวเตอร์ของคนทั่วโลกเป็นผู้ตรวจสอบ และจะได้รับค่าตอบแทนเป็นบิตคอยน์ที่ขุดขึ้นมาใหม่หรือสร้างขึ้นมาใหม่นั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจุดประสงค์หลักในการป้องกันการแทรกแซงและกำจัดค่าธรรมเนียมของคนกลาง นอกจากนี้เทคโนโลยีบล็อกเชนก็ยังสามารถถูกนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกมากมาย เช่น การเก็บประวัติทางการแพทย์ การโอนกรรมสิทธิ์ผู้ถือครองที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ การตรวจเช็คความปลอดภัยของอาหาร การบริหารซัพพลายเชน การรายงานบัญชีอย่างโปร่งใส และธุรกิจการบริการอื่นๆ อีกมากมายทั่วโลก
หลังจากที่นักเรียนชมคลิปไปเบื้องต้นนะนักเรียนก็น่าจะประมวลนะครับว่าบล็อกเชนมันเป็นอย่างไรนะครับมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับสำหรับคำถามสุดท้ายครับนักเรียนนักเรียนคิดว่างานแบบไหนครับที่เหมาะกับการนำบล็อกเชนมาใช้ครับ อ่ะคุณสมบัติหลักของมันเนาะก็คือเรื่องของความปลอดภัยถูกไหมครับอ่ะดังนั้นถ้าองค์กรเราต้องการเรื่องของความน่าเชื่อถือครับความโปร่งใสแล้วก็แก้ไขข้อมูลไม่ได้ครับแนะนำว่าเออโอเคใช้บล็อกเชนได้เหมาะสมนะครับแต่ถ้าต้องการแบบมีการแก้ไขบ่อยๆดังนั้นบล็อกเชนอาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าการแก้ไขบล็อกเชนหนึ่งบล็อกแต่ละบล็อกหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบนะครับต่อบล็อกอื่นๆด้วยดังนั้นอันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับดังนั้นถ้าจะใช้นำบล็อกเชนไปใช้เราก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับว่าวัฒนธรรมหรือว่ารูปแบบนะครับการบริหารงานหรือการทำงานของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับสำหรับเรื่องต่อไปครับเป็น Quantum Computing ครับ Quantum Computing เนาะมันคืออะไรนึกถึงนะครับเราจะพูดถึงหน่วยประมวลผลนะครับของคอมพิวเตอร์และนักเรียนนึกถึงนะครับหน่วยประมวลผลในคอมพิวเตอร์นึกถึงอะไรครับตัวที่เราพูดกันบ่อยๆคือ ซี พี ยู ถูกไหมหรือเรียกอีกอย่างว่าอะไรครับ ไมโครโปรเซสเซอร์ถูกไหมครับที่จะเป็นหน้าที่เปรียบเสมือนกับสมองของคนนะครับทำหน้าที่ในการประมวลต่างๆนะครับตัดสินใจนะต่างๆให้กับคอมพิวเตอร์ของเรา ตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันครับ ไมโครโปรเซสเซอร์เหล่านี้ก็ถูกพัฒนามาตลอดครับโดยจุดสำคัญสำคัญนะคือพยายามทำให้มันเป็นไงครับ เล็กและเร็วนะครับเราพยายามทำแบบนี้มาโดยตลอดนะครับเล็กและเร็วขึ้น เนาะทีนี้คำถามว่าแล้วทำไมเราถึงต้องมี quantum computing ด้วยณถึงณจุดหนึ่งครับการพัฒนาสิ่งเหล่านี้มันเล็กจน ไม่รู้จะเล็กยังไงแล้วเล็กที่สุดแล้วนะฮะไม่สามารถที่จะเล็กได้กว่านี้ถ้าเล็กกว่านี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำเป็นลักษณะเล็กลงไปอีกก็คือเป็นพวกควอนตัมและเชิงฟิสิกส์นะครับซึ่งเขาก็มีไอเดียครับว่าเฮ้ยฉันอยากจะทำอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่มันสามารถ ประมวลได้เร็วมากๆมากๆมากๆนะครับและมีขนาดเล็กที่สุดนะครับก็เลยเกิดเป็นเสนอมีคนเสนอมาว่าเป็นเป็นเรื่องของ quantum computing ขึ้นมานะครับ อ่ะมาดูกันครับ ในอดีตครับเราก็ได้มีตัวหน่วยประมวลผลที่มีขนาดใหญ่นะเราประมวลผลได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆนะครับจนมีขนาดเล็กในปัจจุบัน แต่มันยังเล็กไม่พอครับเขาก็พยายามทำให้มันเล็กอีกนะครับ การประมวลผลแบบเก่าครับ เราจะมีหน่วยอยู่เนาะเราเรียกว่าบิตนะครับซึ่งบิตตัวนี้จะมีแทนค่าอยู่สองค่าด้วยกันก็คือเป็นข้อมูลที่แบบบิตก็คือเป็นสัญญาณไฟฟ้าคือศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งซึ่ง Quantum Computing ครับมันก็ สร้างขึ้นมาครับเพื่อทำให้หน่วยประมวลผลเหล่านั้นมีขนาดเล็กมากๆเล็กแบบเล็กที่สุดนะครับระดับควอนตัมไปเลยนะฮะ ซึ่งเราก็จะไม่เรียกตัวนี้ว่าบิตแล้วนะครับเราจะเรียกว่า qubit นะครับหรือว่า quantum bit นั่นเองหรือว่า qubit นะครับซึ่ง qubit ตัวนี้ มันไม่แสดงค่าเป็นศูนย์หรือหนึ่งนะครับแต่ว่ามันแสดงเป็นอะไรครับ ตัวมันสามารถเป็นศูนย์ก็ได้ครับเป็นหนึ่งก็ได้สลับไปสลับมานะฮะเป็นศูนย์ก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้ดังนั้นค่าของมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวของมันเองนะครับ ต่อไปนักเรียนลองดูคลิปวิดีโอนี้ครับก็จะเป็นการนำเสนอแนวคิดนะครับในเรื่องของ Quantum Computing ครับ
Quantum physics, one of the most successful theories of modern science, describes the way our world works at the most fundamental level. Quantum computing has become one of the leading applications of quantum physics. Quantum computers have the potential to solve some of the world's most complex problems that are beyond the reach of even today's most powerful supercomputers. Quantum computers are not going to replace classical computers, but their radically different way of operating enables them to perform calculations that classical computing cannot. Let's see how they differ. Classical computers encode information in bits, and each bit can represent a zero or a one. These zeros and ones act as on-off switches that ultimately translate into compute functions. To perform a simple calculation, like solving a maze, a classical computer would test each possible route one at a time to find the correct one.
Just as classical computers have bits, quantum computers have qubits. Qubits, however, make use of two key principles of quantum physics: superposition and entanglement. Superposition means that each qubit can represent a zero, a one, or both at the same time. And entanglement happens when two qubits in a superposition are correlated with one another, meaning the state of one, whether it's a zero, a one, or both, depends on the state of another. Using these two principles, qubits can act as a much more sophisticated version of switches, helping quantum computers solve difficult problems that are virtually impossible using classical computers. To illustrate how this makes quantum computers more powerful, let's look at some numbers. Take a classical n-bit computer, with n representing the number of bits. It can represent and examine only one system state at a time. An n-qubit computer, however, would have the power to represent two to the power of n system states and perform parallel operations on all those states at once. This means that every time you add just one more qubit to a quantum computer, the number of states it can represent and examine doubles. So a fifty qubit quantum machine could examine two to the power of fifty states at once. This exponential increase in power, together with the entanglement of qubits, is what allows quantum computers to solve certain problems so much more efficiently. While a classical computer solves a problem like the maze by testing each possible route one at a time, a quantum computer uses its entangled quantum states to find the correct route quicker, with far fewer calculations. Think of it this way. Technologies that currently run on classical computers can expertly find patterns and insights buried in vast amounts of existing data. But quantum computers will deliver solutions where patterns cannot be seen because sufficient data does not exist or the possibilities for discovering an optimal answer are too enormous to ever be processed by a classical computer. Quantum computers could lead to the discovery of new medicines and materials by helping us untangle the complexities of molecular and chemical interactions. They could help the financial services industry make better investments by finding new ways to model financial data and isolate key global risk factors. They could even transform supply chain and logistics by finding the optimal routes across global systems, like optimizing fleet operations for deliveries during the holiday season. Quantum computing won't replace our everyday computers and smartphones, but its ability to solve complex problems will open up a new universe of information, transforming our view of the world and the way we navigate it.
หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะฮะเราก็จะเห็นภาพนะครับของการเอา Quantum Computing มาใช้นะครับก็ทำให้ทุกอย่างมันมีความรวดเร็วอย่างมหาศาลนั่นเองซึ่งความรวดเร็วเหล่านี้ก็จะส่งผลกระทบนะครับต่อระบบต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้าง เอ ไอ ครับความปลอดภัยนะครับระดับความปลอดภัยแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลด้านสุขภาพด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่า เอ ไอ มีผลกระทบอย่างไรครับ พอหน่วยประมวลผลมีความเร็วมากๆแล้วนะครับแน่นอนว่า เอ ไอ ที่ได้ครับก็มีโอกาสที่เราจะได้พัฒนา เอ ไอ ที่มีความฉลาดสูงครับโดยใช้ต้นทุนที่ไม่ไม่เยอะมากนั่นเองนะครับเพราะว่าเรามีตัวประมวลผลที่ดีแล้วก็ทำงานได้อย่างรวดเร็ว นะครับต่อมาครับการรักษาความปลอดภัยครับ การถอดรหัสต่างๆเนี่ยจะเป็นไปได้อย่างง่ายดายครับเพราะว่าปกติคอมพิวเตอร์ที่เราใช้เนี่ยมันต้องใช้วิธีการเจาะรหัสนะครับมีการถอดรหัสอะไรบางอย่างอาจจะใช้เวลานานนะครับแต่พอมีควอนตัมปุ๊บเนี่ยทุกอย่างสามารถทำได้อย่างรวดเร็วครับดังนั้นการเจาะรหัสที่เราอาจใช้เวลาประมาณสักสิบปีแต่พอใช้ควอนตัมปุ๊บเนี่ยอาจจะเหลือเวลาน้อยลงมากๆนะครับจนสามารถแกะรหัสได้ดังนั้นจึงอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการเข้ารหัสใหม่ทั้งหมดนะครับเมื่อควอนตัมเข้ามา หรือเรื่องของสุขภาพครับพอมีหน่วยประมวลผลที่มันรวดเร็วแล้วนะการถอดรหัสเรื่องของ ดี เอ็น เอ ครับมันก็มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับการวิเคราะห์สภาพยากับโรคของแต่ละคนนะครับที่มีความเจาะจงมากยิ่งขึ้นซึ่งควอนตัมตัวนี้ก็ทำให้ทุกอย่างทำงานได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับวันนี้เราเรียนเรื่องบล็อกเชนนะครับเรียนเรื่องอะไรครับ quantum computing ไปแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เป็นแนวโน้มของเทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นใหม่ในอนาคตแน่นอนว่ามันย่อมส่งผลกระทบต่อตัวเรานะครับหรือส่งผลกระทบต่อเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันด้วย ซึ่งเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ปรับตัวนะครับให้สามารถอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเหล่านี้ได้นะครับสรุปนะครับว่าในบทที่สองครับเราได้เรียนเทคโนโลยีหลักๆอยู่สี่เรื่องด้วยกันนะครับอันแรกเลยก็คือเรื่องของ เอ ไอ ครับ เรื่องของ ไอ โอ ที เรื่องของอะไรครับ Cloud Computing ครับหรือการประมวลผลบน Cloud นะแล้วก็เทคโนโลยีเสมือนจริงนะครับซึ่งเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เนี่ยเริ่มมีบทบาทและเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคำถามที่ฝากนักเรียนไปคิดนะครับว่าแล้วนักเรียนเนี่ยจะเตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงกับเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้อย่างไรครับ อ่าอย่างไรนะครับ สรุปครับสำหรับบทที่สองนะครับวันนี้เราเรียนอะไรบ้างครับวันนี้เราเรียนรู้เรื่องบล็อกเชนครับเรารู้ว่าบล็อกเชนเทคโนโลยีใช้ในการจัดเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์ทำให้ข้อมูลครับไม่รวมอยู่ที่ศูนย์กลางอย่างเดียวครับเวลาจะเข้าเนี่ยต้องมีการเข้ารหัสนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วยากต่อการปลอมแปลงนั่นเองนะครับปลอมแปลงยากมากแก้ไขยากนะครับ quantum computing ครับเราถูกพัฒนาเพื่อให้เราได้หน่วยประมวลผลที่มีความรวดเร็วอย่างมหาศาลเร็วมากๆนะครับซึ่งมันก็จะส่งกับผลกระทบต่อเทคโนโลยีต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบัน นะเทคโนโลยีครับได้ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ไอ โอ ที ครับ Cloud Computing เอ อาร์ วี อาร์ และ เอ็ม อาร์ นะครับซึ่งแนวโน้มในอนาคตเนี่ย ที่จะมีการนำบล็อกเชนแล้วก็เรื่องของ Quantum Computing มาใช้งานครับแน่นอนว่ามันก็ต้องย่อมส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะครับแล้วนักเรียนเนี่ยพร้อมหรือยังครับที่จะเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้กับเทคโนโลยีใหม่ๆครับสุดท้ายนะครับครูมีกิจกรรมฝากนักเรียนลองไปทำนะครับมีสองข้อด้วยกันครับข้อที่หนึ่งครับนักเรียนช่วยตอบคำถามหน่อยนะครับว่าในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยมีปัญหาใดบ้างครับที่เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้ ข้อที่สองครับ ในห้างสรรพสินค้าควรมีเทคโนโลยีใดครับที่ทำให้ผู้ใช้บริการเนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับฝากไว้สองข้อนะครับให้นักเรียนลองคิดและตอบคำถามและอย่าลืมนะครับส่งให้กับคุณครูประจำรายวิชาของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน